อันจัดเตรียมศาลาของเราไว้ในทำงานประจำวัด ลงมาต้องยกใจการใจการและก็ ยา ดอกไม้ธูปเทียนตาล กำลังสดนา
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ อยู่กับคนกสินหากินถิ่นสุโขทัยนะครับ มื้อนี้สิพามาหาเลาะ เก็บดอกงิ้วนะครับ เป็นดอกงิ้วหนามนะครับ เพราะว่ามีเพจของอำเภอคีรีมาศนะครับ เขาโพสต์ว่ารับซื้อนะครับ ก็เลยว่าสิมาลองเก็บไปขายเบิ่งนะครับ ว่ามันสิได้บ่ไปครับ ไปเก็บนำกันครับ ไปเบิ่งนำกัน นี่ครับนะครับ ลักษณะดอกงิ้วนะครับ มันเป็นดอกงิ้วหนามนะครับเนี่ยครับ ต้นเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ครับ พอเขาได้ดอกมาอย่างนี้นะครับ เอาไปตากแห้งนะครับ แต่บ่ได้เอาทั้งดอกนะครับ จะเอาแต่เกสรข้างในมันนี่ครับ แกะอย่างนี้ออกนะครับ แกะเปียกมันออกนะครับนี่ แล้วก็จะได้แต่ดอกอย่างนี้แล้วก็เอาเกสรนี่ออกนะครับ ก็จะเอาไปตากแห้งนะครับ ตากแห้งเสร็จแล้วก็จะไปขายนะครับบ่รู้ว่า มันสิขายได้เท่าใดนะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามนำกันนะครับ แถวบ้านผมบ่ค่อยมีนะครับ แบบนี้ แถวกาฬสินธุ์แถวอำเภอกุชินารายณ์นะครับบ่ค่อยมีนะครับ ถ้ามีจะถ้าแถวใดมีก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่ามันขายได้บ่แถวบ้าน ไปครับ ไปเก็บเบิ่งนำกันครับมื้อนี้นี่ครับ บริเวณนี้ครับใต้ต้นจะมีสองต้นนะครับ ฝั่งโน้นก็ฝั่งนี้นะครับ ไปครับเก็บกันเดี๋ยวมันจะสายนะครับ นะครับ ลักษณะของมัน ครับเดี๋ยววิธีทำเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านอีกที่นะครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับตอนนี้ เดี๋ยวมันจะฮ้อนแดดก่อนนะครับ นี่ครับมาเบิ่งใกล้ๆกันเลยครับต้นมันจะมีหนามนะครับ จะเป็นต้นงิ้วที่มันมีหนามครับนี่ แถวบ้านก็หายากแหละครับจักมีบ่มีตอนผมกลับบ้านก็ บ่เห็นนะครับแบบนี้ แต่แถวบ้านไผมีก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่ามันมีเขารับซื้อบ่ ครับไปครับ เก็บกันต่อ ก็หลายอยู่นะครับ ต้นนี้ ครับ ใส่เวลาพอสักพักนะครับก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสองต้นนะครับกะนี่ครับ ก็สิได้สองถุงน้อยครับอีกถุงใหญ่ถุงหนึ่งนะครับ ถุงน้อยถุงหนึ่งกับถุงใหญ่ถุงหนึ่งนี่ครับ ดอกก็สิประมาณนี้แหละครับนี่เอาไปเอาเกสรมันนะครับ ครับ ไปครับไปเบิ้งน้ำกันต่อต้นไม้นะครับ หารอเบิ้งอีกเพื่อมันได้อีกนะครับ ไปครับ เจอจุดที่สองนะครับนี่อยู่ กะหลายนะครับจุดนี้กะมีสองต้นนะครับแต่มีต้นตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งนู้นนะครับ มีสองต้นนะครับจุดนี้ ครับไปลองเก็บน้ำกันครับ กะสิขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวกับทายเบิ้งตอนเก็บเสร็จเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็จึงไปเปลี่ยนจุดใหม่เบิ้งนะครับ มาเบิ้งอีกต้นนะครับที่อยู่ใกล้ๆกันที่เก็บเมื่อกี้นะครับ เก็บเมื่อกี้ก็ได้มาเก็บเต็มกระสอบนะครับนี่ครับ ไปครับเก็บน้ำกันครับต้นนี้ นี่ครับดอก ไปครับเก็บน้ำกัน เก็บเสร็จแล้วนะครับต้นจุดนี้ มีสองต้นนะครับก็สิได้ประมาณนี้ครับ สอบใหญ่เครื่องกับสอบน้อยอีก นิดนึงนะครับนี่ครับ ไปครับไปขี่รถล้อไปน้ำกันนะครับน้ำขางทางนี่แหละครับเก็บไปก็ได้ หาเก็บไปน้ำขางทางครับ เผื่อมันมีต้นอีก ไปครับไปเลาะเบิ้งน้ำกันว่าสิมีต้นอีกบ่ เจออีกต้นนะครับทางเข้าบ้านนะครับนี่ครับแต่ว่าบ่รู้ว่าจะเยอะบ่แต่ว่าเห็นบ่เยอะปานใดนะครับ ครับกสิเก็บแล้วกสิไปเบิ้งน้ำกันที่เดียวอยู่บ้านเลยนะครับวิธีแกะวิธีทำวิธีตากนะครับเป็นจังไดกะไปเบิ้งกันอยู่บ้านนะครับเดี๋ยวเก็บแป๊บนึงกันครับครับไปเจอกันบ้านเลยครับ ครับกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับกสรุปแล้วก็ได้สามกระสอบนะครับสองกระสอบใหญ่ครับกระสอบเล็กกระสอบหนึ่งนะครับนี่ครับ ดอก กับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีเฮ็ดนะครับ ว่าเขาแกะจังไดตากจังไดนะครับครับมาเบิ่งน้ำกันครับ ครับนี่ก็เป็นดอกนะครับแต่ว่าดอกตรงนี้เปียกตรงนี้เขาว่าเอานะครับเขาจะเอาเกสรข้างในตรงนี้นะครับ เขาก็มาแกะออกนะครับ วิธีแกะกะแกะง่ายๆนะครับเด็ดออกเลยครับเนี่ย ให้มันเหลือแต่ เกสรมันตรงนี้นะครับแล้วก็ลูดตรงนี้ออกนะครับ ลูดตรงปลายมันออกนะครับเนี่ย ครับก็สิได้บ้างประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเทในกระสอบออกมาทำนะครับ เอากระสอบหน่อยก่อนนะครับ ครับนี่ครับวิธีก็ได้เหมือนเดิมครับหรือจะเอาจุกตรงนี้ออกก่อนก็ได้นะครับจะได้ง่ายหน่อย แล้วก็เด็ดนะครับ เกสรข้างบนมันออกนะครับนิดหน่อย ครับ ประมาณนี้นะครับอย่างงี้มากอะ แกะนะครับบ่ยากนะครับเฮ็ด ครับ ครับก็เซ็ตนะครับประมาณนี้แหละ เดี๋ยวแกะสักพักนะครับเดี๋ยวจะพาไปตากนะครับ ครับไปดูวิธีตากน้ำกันนะครับครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ เกสรข้างบนออก ครับเซ็ตประมาณนี้แหละครับ ครับเดี๋ยวไว้เจอกันตอนตากนะครับ แกะเซ็ตกะสิเอามาตากนะครับกะประมาณนี้ครับได้ประมาณนี้แหละ นะครับแต่ก็ยังแกะบ่เสร็จนะครับแต่นี่แกะมาตากไว้ก่อนนะครับเพราะว่าแดดกำลังออกนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ ครับ แกะเสร็จครับเดี๋ยวไปตากนะครับ ตากกับแดดสองแดดก็ได้นะมั้งครับเพราะว่าแดดช่วงนี้มันก็แรงอยู่นะครับ ตากไว้จักแดดสองแดดแล้วก็เสียลองเอาไปขายเบิ่งว่าเขา จะเอาแห้งขนาดไหนนะครับ เราค่อยมาแกะมาตากไหมนะครับครับเดี๋ยวก็จะมาตากไว้หน้าบ้านเลยนะครับแดดกำลังออกพอดีเลย ตากไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ค่อยเอาไปตากบนสังกะสีบนบ้านนะครับก็มี สังกะสีบนบ้านเดี๋ยวเอาไปตากไว้นะครับจะแดดแรงกว่านี้จักหน่อยตอนนี้เช้าๆมันก็ดังแดดเอาซองออกหน้าบ้านนี้นะครับมาตากไว้ก่อน ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้ซ้ำนี้นะครับครับก่อนจะจบคลิปนะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆน้าๆนะครับที่เขามาชมมากดไลค์กดติดตามให้นะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะมีอย่างใหม่ๆมาลงนะครับก็รอติดตามเบิ่งนำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ